และอีกผลโหวตที่รับเลือกไปก็คือรวมความลับของสแตนนั่นเองครับก็คือปกติผมดูโจโจ้บ้างแต่พี่สแตนคือเป็นแฟนพันธุ์แท้โจโจ้เลยครับเรียกได้ว่าอ่านตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่านทุกภาคจริงๆฮะเพราะงั้นวันนี้พี่สแตนก็เลยรวบรวมความลับมาให้ผมพากย์ครับเป็นไงสมกับเป็นพี่สแตนไหมล่ะเรื่องที่หนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอพูดที่มาของสแตนกันก่อนนะครับที่มาของพลังสแตนมีความเชื่อมโยงกับไวรัสจากต่างดาวที่ติดมากับอุกกาบาตที่ตกในแหลมยอร์กที่กรีนแลนด์เมื่อหลายหมื่นปีก่อนโดยไวรัสนี้จะคัดเลือกผู้ที่แข็งแกร่งที่รอดชีวิตและได้รับพลังสแตนส่วนผู้ที่อ่อนแอก็จะเสียชีวิตนั่นเองครับเรื่องที่สองคำว่าสแตนมาจากการที่พลังนี้มักจะปรากฏตัวยืนอยู่ข้างๆผู้ใช้หรือก็คือคำว่ายืนนั่นแหละครับแต่ในตัวอักษรคันจิกลับเขียนว่ายูฮามอนซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าคลื่นมนตราภูตผีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสแตนเลยครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการพัฒนาจากพลังฮามอนในภาคก่อนที่จะมีสแตนนั่นเองครับเรื่องที่สามสแตนถูกมองว่าเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อของพลังคลื่นมนตราจากภาคเก่าๆเพื่อให้ผู้เขียนหรือคุณอารากิสามารถสร้างสรรค์พลังที่ซับซ้อนและหลากหลายขึ้นโดยไม่ติดข้อจำกัดระบบพลังเดิมนั่นเองครับเรื่องที่สี่หากเพื่อนๆสังเกตนะครับในภาคสามภาคสี่สแตนมักจะมีรูปร่างเหมือนสิ่งมีชีวิตแต่พอเข้าสู่ภาคห้าดีไซน์จะเริ่มมีความเป็นหุ่นยนต์หรือวัตถุมากขึ้นและในภาคแปดสแตนส่วนใหญ่จะมีรูปลักษณ์เป็นเครื่องจักรกลอย่างชัดเจนเลยครับเรื่องที่ห้าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Star Platinum รูปลักษณ์ของสแตนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเคนชิโร่จากเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนั่นเองครับถ้าใครรู้จักเรื่องนี้ผมว่าส่วนใหญ่อายุเกินสามสิบกันหมดเลยครับหรือไม่ก็เกือบเกือบสามสิบแล้วเรื่องที่หกที่น่าสนใจก็คือสแตนของโจเซฟโจสตาร์หรือ Hermit Purple มีการระบุจากผู้แต่งครับว่าโจเซฟโจสตาร์มีสแตนนี้อยู่แล้วตั้งแต่ภาคสองแล้วครับแม้ว่าจะไม่ได้ปรากฏออกมาให้เห็นก็ตามเรื่องที่เจ็ดในปัจจุบันสแตนที่เก่งที่สุดที่แฟนๆโหวตให้ในปัจจุบันยังมีแค่สองตัวครับแต่แชมป์ก็ยังเป็นของ Go Experience Requiem นี่คือตัวที่คนพูดถึงว่าเก่งที่สุดบ่อยที่สุดครับเพราะพลังของมันคือการทำให้ทุกอย่างกลับไปสู่ศูนย์หรือก็คือการลบล้างความเป็นไปและเจตจำนงของคู่ต่อสู้ทำให้การโจมตีใดๆที่มุ่งมายังผู้ใช้ไม่มีวันไปถึงความจริงแถมค่าพลังทั้งหมดของ Go Experience Requiem ถูกระบุว่าไม่มีครับซึ่งแฟนๆตีความว่าพลังของมันสูงเกินกว่าจะวัดค่าด้วยระบบปกติได้หรือเป็นอนันต์นั่นเองแต่เรื่องนี้หลายๆคนก็เห็นต่างกันไปโดยเฉพาะตัวที่มีการถกเถียงกันก็คือ Wonder of You สแตนบอสใหญ่ของภาคแปดซึ่งหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในตัวที่รับมือยากที่สุดเพราะมันมีความสามารถในการควบคุมตรรกะแห่งความหายนะใครก็ตามที่คิดจะไล่ล่าหรือโจมตีผู้ใช้จะต้องเจอกับอุบัติเหตุหรือโชคร้ายที่รุนแรงถึงแก่ชีวิตทันทีโดยแทบไม่มีทางป้องกันได้นั่นเองครับเอาจริงๆพอเราสังเกตไอ้สแตนที่แฟนๆบอกว่าโกงล้วนเป็นสแตนแนวป้องกันทั้งนั้นเลยนะฮะสมัยก่อนตอนที่พี่สแตนอ่านเรื่องนี้แรกๆพี่สแตนก็มองว่าพวกตัวหยุดเวลานี่โกงกว่าแต่พอมามองจริงๆแล้วพวกนี้มันโกงกว่าเยอะจริงๆครับแต่ถ้านับจากเกมด้วยก็จะมีสแตนอย่าง The World Over Heaven ที่พลังมันเวอร์มากทำได้ทุกอย่างคือพลังนี้อนุญาตให้ดีโอสามารถเปลี่ยนความจริงกฎเกณฑ์หรือสถานการณ์ต่างๆได้ตามใจ ซึ่งเหนือกว่าการหยุดเวลาแบบเดิมอย่างมาก แต่ให้ถือว่าไม่มีแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่ได้จัดว่าเป็นจักรวาลหลัก แต่แต่แต่ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันมีพลังหนึ่งที่ผมว่าโกงมาก และมันไม่ใช่ Stand ด้วยนะครับ ก็คือพลังของจอร์จโจสตาร์ที่เป็นนิยาย spin-off ไม่ใช่ canon ครับ มีพลังเวอร์วังหลุดโลกมาก เขาจะมีพลังที่ชื่อว่า Trinity ซึ่งเป็นพลังที่ทำให้ผู้ใช้ รู้ว่าตัวเองอยู่ในนิยาย และสามารถกำหนดเนื้อเรื่องได้ ซึ่งสำหรับตัวพี่สแตน พี่สแตนเชื่อว่าพลัง Trinity โกงสุดครับ เพราะว่าตัวผู้ใช้จะรู้ว่าโลกนี้มันก็แค่สิ่งที่เป็นเหมือน Matrix และเราได้กลายเป็นพระเจ้าของจริงครับ คือมันเป็นพลังที่ทำให้ผู้ใช้รับรู้ว่าตนเอง เป็นตัวละครในนิยาย หรือตัวเอกของเรื่องราว พลังนี้จะทำหน้าที่เหมือนพระเจ้า หรือผู้เขียนที่คอยชี้นำและกำหนดชะตา ให้เข้าข้างผู้ใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องราวจะดำเนินไปโดยที่ตัวเอกได้รับชัยชนะในที่สุดนั่นเองครับ เรื่องที่ แปด ถ้าเราพูดถึง Stand ที่เก่งที่สุดไปแล้ว Stand ที่หลายๆคนโหวตว่าอ่อนที่สุดก็คือ Stand ของฮอลลี่หรือแม่ของโจทาโร่ครับ Stand ตัวนี้ไม่มีชื่อและไม่มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆ สิ่งที่มันทำคือการปรากฏออกมาเป็นเถาวัลย์และดูดพลังชีวิตของฮอลลี่จนป่วยหนัก คือฮอลลี่ได้รับ Stand มาจากการตื่นขึ้นของสายเลือดโจสตาร์แต่เนื่องจากเธอเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน และขาดจิตวิญญาณในการต่อสู้ เธอจึงไม่สามารถควบคุมพลังได้ทำให้ Stand ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองจนเกือบเสียชีวิตนั่นเองครับ เรื่องที่ เก้า Stand ที่หลายๆคนมองว่าใช้งานยากที่สุดก็คือฟันฟันฟัน ซึ่งมักถูกพูดว่าเป็น Stand ที่ใช้งานยากที่สุดตัวหนึ่งคือความสามารถของมัน คือมันสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้ แต่มีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมาก คือผู้ใช้ต้องอยู่เหนือเป้าหมาย ในแนวดิ่ง และเป้าหมายต้องได้รับบาดเจ็บที่มือ หรือเท้าก่อน เลือดที่ไหลออกมาจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ควบคุม คือมันลำบากจังวะเฮ้ย คือต้องไปยืนข้างบนชาวบ้านไม่พอ ต้องทำให้เขาบาดเจ็บที่มือหรือขาอีก ต้องวางแผนโคตรเยอะครับผมบอกเลย เรื่องที่ สิบ ซิปของ Sticky Finger ความสามารถในการสร้างซิปของ Stand Sticky Finger มาจากหน้าปกอัลบั้ม Sticky Finger ของวง The Rolling Stone ซึ่งเวอร์ชันแผ่นเสียงต้นฉบับ มีลูกเล่นคือติดซิปจริงๆ มาให้รูดเล่นบนปกได้เลยฮะ เอาจริงๆตอนผมรู้เรื่องนี้ครั้งแรก คืออาจารย์แกมองเห็นอะไรรอบตัว คือมาเป็นความสามารถหมดเลย ผมชอบมากเลยครับ เรื่องที่ สิบเอ็ด อาจารย์อารากิเคยเปิดเผยบ่อยครั้ง ว่าเขาจะออกแบบความสามารถและรูปร่างของ Stand ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยสร้างตัวละครผู้ใช้ ที่มีนิสัยและบุคลิกเข้ากันกับ Stand ตัวนั้นทีหลัง เพื่อให้เกิดความกลมกลืนนะฮะสงสัยตอนสร้าง The Hand มันโกงเกิน ก็เลยต้อง nerf ผู้ใช้สินะ เรื่องที่ สิบสอง อาจารย์อารากิเคยระบุว่า นอกจากโจสุเกะจะเป็นตัวละครที่เขาชื่นชอบที่สุดแล้ว Stand Crazy Diamond เองก็เป็นหนึ่งใน Stand ที่เขาชอบมากที่สุดเช่นกัน เพราะมันสะท้อนถึงความใจดี ที่ซ่อนอยู่ใต้ความนักเลงได้สมบูรณ์แบบ เอาจริงๆ ภาคนี้พี่สแตนแกชอบตัวร้ายมากกว่าพระเอกอีก แต่ผมชอบโจสุเกะนะ เรื่องที่ สิบสาม ก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึง Stand ที่แฟนคลับรู้สึกว่าใช้งานยากที่สุดไปแล้ว แต่ถ้าพูดถึง Stand ที่ใช้งานง่ายที่สุดก็มีหลายตัวเลยครับ แต่มี Stand ตัวหนึ่งที่ใช้งานได้เรียบง่ายมากๆเลยก็คือเฮยาที่เป็น Stand ของโปโคโลโก ที่อาจจะเรียกได้ว่าใช้งานสบายที่สุด ด้วยความง่ายก็คือ สแตนตัวนี้ไม่ได้มีพลังโจมตีทางกายภาพ แต่ทำหน้าที่ให้คำแนะนำและกระตุ้นโชคให้กับผู้ใช้ สิ่งที่ผู้ใช้ต้องทำมีเพียงแค่เชื่อฟัง และทำตามสิ่งที่สแตนบอก และโชคชะตาจะเข้าข้างเอง เป็นพลังที่แทบไม่ต้องออกแรงต่อสู้เลยครับ เรื่องที่ สิบสี่ ไม่รู้มีใครชอบนารันชาไหม แต่ผมชอบสแตนของนารันชามากๆ คือสแตนของนารันชาจะเป็นสแตนเครื่องบินรบ แต่ที่ผมเพิ่งรู้คือมันไม่ได้บินเองนะครับ แต่มีคนขับตัวจิ๋วๆ นั่งอยู่ในห้องนักบินด้วย อาจารย์อารากิบอกว่าเจ้าตัวจิ๋วนี่ชื่อมิสเตอร์สมิธครับ เรื่องที่ สิบห้า มาพูดถึงสแตนของตัวเอกอย่างโจลีนกันบ้างครับ ชื่อสแตน Stone Free ของโจลีน นอกจากจะมาจากเพลงของจิมมี่เฮนดริกแล้วยังสะท้อนถึงความปรารถนาของโจลีนที่ต้องการเป็นอิสระจากคุกหิน และความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับพ่อของเธออีกด้วยนั่นเองครับ เรื่องที่ สิบหก เพื่อนๆจำฟูโก้ที่โดนอาจารย์ตัดบททิ้งได้ไหมครับ คืออาจารย์อารากิตัดบทฟูโก้ออกจากทีมบูจาราตี้กลางคันในภาค ห้า เพราะอาจารย์บอกว่าส่วนหนึ่งเพราะสแตน Purple Haze มีพลังไวรัสที่รุนแรงและควบคุมยากเกินไป คือพลังมันโกงมากจริงๆนะ เพราะพลังนี้ฆ่าศัตรูได้ใน สามสิบ วินาทีทำให้เขียนฉากต่อสู้ให้สนุกได้ยากมาก คือมันเป็นพลังที่มีวงกว้าง แล้วก็โคตรโกงเลยครับ เรื่องที่ สิบเจ็ด เมื่ออาจารย์อารากิถูกถามว่าอยากได้สแตนตัวไหน อาจารย์อารากิเคยตอบว่าอยากได้ Harvest เพราะจะให้ไปช่วยเก็บตังตามพื้น แต่ภายหลังอาจารย์แกบอกว่าอยากได้ Heaven's Door เพราะจะได้อ่านใจคนเพื่อหาข้อมูลมาเขียนการ์ตูนได้ง่ายๆ มีหน้าละอวยอาจารย์โลหังสุดๆ เรื่องที่ สิบแปด ในการให้พลังของแต่ละสแตน อาจารย์จะมีการเขียนกราฟไว้ใช่ไหมครับ คือมันจะมีคำว่า none กับ infinity ที่แฟนๆมักสับสนกับสองค่านี้ infinity หมายถึงพลังนั้นมีอยู่จริง และเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ เช่นความเร็วของ Made in Heaven ที่เร่งเวลาจนจักรวาลรีเซ็ต None มักจะใช้กับสแตนระดับ Go Experience Requiem โดยอาจารย์ระบุว่าที่ค่าพลังเป็นศูนย์เพราะพลังของมันวัดค่าไม่ได้ หรืออยู่เหนือระดับการวัดปกติไปแล้ว ก็คือพูดง่ายๆ คือ Infinity อารมณ์ว่าจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุด ส่วน None มันคืออยู่จุดสูงสุดแต่แรกแล้วไปครับ ไม่ต้องสเกลอะไรขึ้นไปแล้ว เรื่องที่ สิบเก้า มันจะมีสแตนตัวหนึ่งคือพลังวาดรูปของคาเคียวอิน ในตอนเปิดตัวคาเคียวอินวาดรูปโจทาโร่แล้วฟันขาขาดในรูปทำให้ขาจริงของโจทาโร่เป็นแผล แต่หลังจากนั้นความสามารถคล้ายตุ๊กตาวูดูนี้ก็หายไปเลย กลายเป็นสแตนยิงกระสุน Emerald Splash แทน ซึ่งผมก็แอบเสียดายพลังนี้นะ รู้สึกโกงมาก อยากให้ได้ใช้อีก เรื่องที่ ยี่สิบ นอกจากพลังวาดรูปของคาเคียวอินจะหายไปแล้ว Star Finger ท่ายื่นนิ้วของโจทาโร่ที่ใช้บ่อยในช่วงแรกของภาค สาม ก็หายไปในภาคหลังๆ แฟนๆวิเคราะห์ว่าเพราะโจทาโร่มีท่าหยุดเวลาแล้ว ท่านี้ก็เลยหมดความจำเป็นไปนั่นเองครับ โอเคฮะ วันนี้ผมก็ขอพูดถึงประมาณนี้แล้วกัน จริงๆมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่เกี่ยวกับโจโจ้ ท่านเพื่อนชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้ามีคนชอบเยอะๆเดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่ม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ